สวัสดีครับเพื่อนๆครับวันนี้นะครับ ก็วันที่ 14 นะครับมกรานะครับผม 2567 แล้วนะครับ ก็ข้ามปีกันมาแล้วนะครับผมสำหรับปีนี้สำหรับปีที่แล้วนะครับ ก็ ห่างหาย หน้ากันไปเป็นเดือนเหมือนกันนะครับผมแต่ระหว่างนี้ผมก็ยังทำงานในสวนอยู่เหมือนเดิมนะครับ ที่เพื่อนๆเห็นอยู่ตรงนี้นะครับ มันจะเป็นร่องสวนเก่านะครับหรือว่าเป็นคลองไส้ไก่เก่านั่นเองนะครับผม ก็มาอธิบายเพิ่มเติมนะครับผมเคยขุดคลองไส้ไก่ตรงนี้เมื่อ7ปีที่แล้วนะครับ7ถึง7ปีไหม ประมาณ8ปีที่แล้วนะครับแต่ตอนนี้เป็น เดี๋ยวให้ดูตัวอย่างทางนี้ก่อนดีกว่า อันนี้นะครับ ผมก็ณวันนี้ผมตั้งใจจะกบแล้วเพราะว่ารู้สึกว่าประโยชน์ของมันเนี่ย ก็มีนะครับแต่ มันไม่เหมาะสมกับพื้นที่ของเรานะครับเราพื้นที่น้อยนะครับขุดคลองไส้ไก่มันทำให้เสียพื้นที่นะครับ อันนี้เป็นทัศนคติส่วนตัวนะครับเพื่อนๆอาจจะต้องลองไปปรับใช้ให้เข้ากับพื้นที่ของตัวเองนะครับ ที่บอกว่าเสียพื้นที่ส่วนหนึ่งก็เพราะว่า พอเราขุดไปแล้วเนี่ยอย่างที่บอกนะครับ ในหน้าแล้งเนี่ยนะครับมันจะตื้นแห้งนะครับถ้าเราสูบน้ำใส่อยู่เรื่อยๆนะครับน้ำก็ซึมลงดินนะครับซึมลงดินแล้วก็ไปสู่ต้นไม้ก็จริงนะครับแต่มันซึมไปทั่วนะครับ มันก็เหมือนกับ ตรงนี้ก็เป็นแนวคลองเหมือนกันนะครับมันก็เหมือนกับเราสูบน้ำทิ้งนะครับผม <laughs> บอกตามตรงนะครับนี่ขนาดเป็นดินเหนียวนะครับถ้าดินทรายนี่อัตราการไหลของน้ำนี่ก็จะซึมลงใต้ดินก็จะเยอะขึ้นไปอีกนะครับยิ่งในช่วงหน้าแล้งนะครับก็จะซึมผ่านแสงแดดที่ระเหยออกไปด้วยนะครับ อันนี้ก็เป็นที่ผมกบไปแล้วหนึ่งคลองนะครับผมจะเห็นได้ว่ามันเป็นโคกแบบนี้นะครับ ถ้าดูดีมันจะเป็นตรงนู้นเป็นเนินนะครับแล้วก็ตรงนี้เป็นแอ่งนะครับตรงนี้เป็นเนินนะครับก็คือเป็นร่องสวนของไส้ไก่นั่นเองนะครับถามว่าทำให้ต้นไม้งามขึ้นไหมตอนนั้นที่ขุดงามขึ้นนะครับแต่ผมคิดว่า มันไม่เหมาะสมกับคนทำงานประจำอย่างผมเท่าไหร่นะครับผมก็เลยปรับเปลี่ยนให้มันง่ายขึ้น คิดว่านะครับลองติดตามกันดูนะครับ ที่กบคลองนะครับใช้ดินกบอย่างเดียวผมก็รู้สึกว่ามันจะเสียประโยชน์เปล่าๆนะครับก็เลยคิดว่ามันเป็นร่องอยู่แล้วนะครับผมก็เลยเอาเศษไม้นะครับมาใส่ไว้แบบนี้นะครับ เนี่ยนะครับเศษไม้ที่เราตัดแต่งในสวนนะครับไม่ต้องนำไปเผานะครับผมก็เอามาใส่ไว้อย่างเงี้ยนะครับ ในร่องคลองนะครับ เนี่ยนะครับ อันนี้ก็ใส่ไป3ร่องนะครับก็ตามอายุนะครับอันนี้เพิ่งโกยใส่ไปนะครับผม ก็ อันนี้เป็นร่องที่ใส่เสร็จไปแล้วนะครับอันนี้เป็น เศษไม้ไผ่นะครับผมก็ใส่ไปในร่องนะครับแล้วก็เอาไม้ไผ่ใบไม้นะครับ ใบไผ่นะครับกบนะครับถ้าเราเดินไปเหยียบเนี่ยมันจะยุบๆหน่อยๆนะครับมันจะยุบๆหน่อยๆจะเห็นว่ามันจะยุบๆลงไปอย่างเงี้ยนะครับเหตุผลเอาใบไผ่ปิดนะครับเพราะว่าผมต้องการให้ปลวกเข้ามาจัดการกับเศษไม้ของเรานะครับแล้วก็จุลินทรีย์ต่างๆนะครับ ปลวกกับจุลินทรีย์เนี่ยเขาไม่ชอบแสงนะครับเราต้องกบนะครับ เพื่อที่ว่าไม่ให้แสง ผ่านนะครับแล้วก็เป็นการรักษาความชื้นเมื่อแสงผ่านไม่ได้นะครับความชื้นก็จะยังคงอยู่แล้วก็จะเป็น องค์ประกอบหนึ่งนะครับที่ให้จุลินทรีย์และปลวกเข้ามาทำงานได้อย่างเต็มที่นะครับผม ก็เดี๋ยวก็จะทำแบบนี้ทุกร่องเลยนะครับผมก็จะกบทุกร่องเลย เดี๋ยว เสร็จแล้วเดี๋ยวมาดูกันนะครับผมว่าจะเป็นอย่างไรนะครับผม โอเคนะครับขออนุญาตทำงานต่อ นะครับผม นี่นะครับหลังจากที่เรา นำไม้ทั้งชิ้นเล็กชิ้นใหญ่นะครับผมจะไม่ได้ มันจะมีสูตรอยู่สูตรหนึ่งนะครับที่เขาเรียกว่า permaculture นะครับผม ซึ่งมันก็คล้ายๆกันนะครับ แต่ผมไม่ได้จัดเรียงไม้ชิ้นใหญ่ไว้ข้างล่างไม้ชิ้นเล็กไว้ข้างบนนะครับเพราะว่า ผมก็จัดไปตามที่เราทำงานนะครับบางทีเราตัดกิ่งไม้ชิ้นเล็ก มาเราก็เอามาใส่นะครับบางครั้งเราตัดกิ่งไม้ชิ้นใหญ่มาเราก็เอามาใส่นะครับมันก็จะเรียงแบบนี้นะครับเป็นแบบนี้ แล้วเดี๋ยวหลังจากนั้นผมก็ จะเอา ใบไม้นะครับซึ่งเป็นใบไผ่นั่นเองนะครับหรือว่าใบไม้ในสวนต่างๆนะครับมากบลงไปในกองอย่างเงี้ยนะครับผม ทั้งใบสดใบแห้งนะครับ แล้วก็เดี๋ยวจะต่อสายยางนะครับมาสำหรับรดน้ำให้ความชื้นนะครับเพราะว่า ถ้าได้ความชื้นเนี่ยมันจะย่อยสลายเร็วขึ้นนะครับผม ให้ดูภาพรวมๆกันนะครับเป็นประมาณแบบนี้ อันนี้เป็นคลองไส้ไก่เก่านะครับเป็นคลองไส้ไก่เก่านะครับ ความจริงคลองเนี่ยเดี๋ยวผม ขออนุญาต ปรับภาพนิดนึงนะครับจะได้เห็นกัน ง่ายๆคลองนะครับมันจะต่อจาก ตรงนู้นนะครับลงข้างเล้าไก่นะครับลงไปในบ่อนะครับแล้วผมก็ทำการเชื่อมคลองมาอย่างนี้นะครับแล้วก็ มา ลอดใต้ใส่ท่อไว้หมดนะครับที่เห็นเป็นท่อ PVC อย่างเงี้ยนะครับตอนแรกผมใส่ท่อให้ทุกคลองเชื่อมถึงกันนะครับเป็นระบบเหมือนน้ำวนนะครับ วนไปตรงนู้นวนเข้าไปวนเข้าไปนะครับ แบบนี้นะครับแต่เนื่องจากพอเราทำระบบเกษตรแบบ ที่ผมทำอยู่นะครับอาจจะไม่เหมือนเพื่อนๆนะครับเรามีการเลี้ยงไก่เลี้ยงเป็ดนะครับเลี้ยงห่านอะไรต่างๆนะครับ ก็ทำให้บางทีเป็ดไก่ห่านเนี่ยปีนขึ้นคุ้ยดินนะครับมันก็ลงไปในคลองนะครับผมก็ทำให้คลองตื้นเขินอันนี้เป็นส่วนหนึ่งนะครับผมนอกจากปลาแล้วนะครับสัตว์ปีกต่างๆที่เราเลี้ยงเนี่ยเขาจะคุ้ยเขาจะปีนป่ายในคลองขึ้นลงแบบเป็ดกับห่านอย่างเงี้ยนะครับผมทีนี้ เราอยากให้ เราจะไม่สามารถ คงความเป็นรูปทรงของแปลงผักเราได้นะครับ ตอนนี้ผมก็จะจัดการสวนผมแบบใหม่นะครับ ก็คือว่าผมจะทำการ กลบคลองไส้ไก่นะครับ แต่เดี๋ยวผมจะมีคลองเล็กๆนะครับ จะใช้คำว่าคลองไส้ไก่ก็ได้นะครับ แต่จะเป็นคลองที่เล็กมากนะครับ ไม่ได้กว้างแต่ก่อนขว้างประมาณ1เมตร ซึ่งก็ถือว่าเล็กแล้วนะครับ แต่เดี๋ยวผมจะขุดแค่ประมาณสัก60เซนนะครับ หรือว่า50เซนนะครับ เพื่อแค่ให้น้ำระบายได้อย่างรวดเร็วนะครับ แล้วเราจะทำงานง่ายเป็นการเซาะเซาะ เซาะเป็นร่องๆไปเฉยๆครับ ก็ติดตามชมดูกันนะครับ ในคลิปต่อๆไปเรื่อยๆนะครับ ผมก็จะพยายามอัปเดต ปีนี้จะเน้นเป็นการทำสวนนะครับ หลังจากที่ปีผ่านๆมาเป็นการ เลี้ยงสัตว์นะครับ เพราะว่าถ้า ผมดูแล้วนะครับ การเลี้ยงสัตว์ก็ถือว่าเป็นเรื่องที่ดีนะครับ ก็มีรายได้เข้ามาพอสมควรนะครับ แต่ผมอยากจะทำสวนด้วย เพราะว่า ผักทุกวันนี้นะครับ มีสารพิษค่อนข้างเยอะนะครับ แล้ว คนรู้จักต่างๆนะครับ ไม่ว่าจะเป็นคนแก่หรือวัยเดียวกันนะครับ วัยกลางคนหรือว่าจะเป็นวัยเด็กกว่านะครับ อะไรอย่างเงี้ยนะครับ ก็เป็นมะเร็งตายกันเยอะนะครับ ผมก็อยากจะ มาทำสวนผักที่มันไม่ต้องดูแลมากนะครับ เดี๋ยวมาดูกันนะครับ ว่าจะไปยังไงต่อนะครับสำหรับสวนของผมนะครับผม เอาแล้วนะครับ ตอนนี้ก็ เสร็จนะครับสำหรับการทำลักษณะของ เพื่อให้เพื่อนๆเข้าใจง่ายนะครับ ขอเรียกว่า permaculture เลยแล้วกันนะครับผมก็คือ ใส่เศษไม้หรือว่ากิ่งไม้ท่อนไม้ไว้ข้างล่างนะครับ แล้วก็โกยด้วยใบไม้ด้านบนนะครับ แต่ผมไม่ได้ใส่มูลสัตว์ด้านบนนะครับ เพราะว่า เราไม่ได้รีบร้อนอะไรขนาดนั้นนะครับ ถ้าเกิดเราอยากจะรีบเราสามารถใส่มูลสัตว์ด้านบนได้นะครับ เนี่ยนะครับก็จะเป็น ใบไผ่นะครับ โกยมาคุมไว้นะครับแล้วเดี๋ยวด้านล่างก็จะย่อยสลายไปนะครับ ถ้าเกิดอยากให้เร็วมากขึ้นเนี่ย เราก็ รดน้ำนะครับ รดน้ำ นี่นะครับ ถ้ามองมุมนี้อาจจะดูสูงกว่า ดินข้างๆนะครับ แต่ไม่เป็นไรนะครับ เพราะว่าเดี๋ยวยังไงกองปุ๋ยพวกนี้มันจะทรุดตัวลงอยู่แล้วนะครับ แล้วก็ค่อนข้างเยอะนะครับผม วันนี้ก็ได้ทำงานอย่างอื่นอีกนิดหน่อยนะครับ ก็ ตัดกิ่งต้นก้านตรงนะครับ แล้วก็มาสุมไว้ในนี้เหมือนเดิมนะครับ ก็เดี๋ยวทำแบบเดียวกันนะครับ อันนี้ใบยังเขียวอยู่ เพราะว่าเพิ่งตัดนะครับ ก็ตัดมาจากแนวด้านข้างตรงนี้ทั้งหมดนะครับ ก็เดี๋ยวมาติดตามกันนะครับสำหรับเพื่อนๆนะครับที่รักในงานเกษตรนะครับ ผมแล้วก็ไม่มีเวลานะครับ แล้วก็อยากทำนู่นทำนี่นะครับ แต่ไม่มีเวลานะครับ ก็ผมเป็นตัวแทนนะครับ มาลงมือทำให้ดูนะครับ ว่าจะเป็นยังไงผลจะออกมาเป็นยังไงนะครับ เนี่ยนะครับก็เป็นกองปุ๋ย ลักษณะแบบนี้นะครับ โอเคนะครับผมสำหรับคลิปนี้ก็ คงไม่มีอะไรมากนะครับ โอเคนะครับผมสำหรับคลิปนี้ก็ลากันไปก่อนแต่เพียงเท่านี้นะครับยังไงก็ฝากเพื่อนๆนะครับส่วน หากรักในการเกษตรนะครับ กด subscribe นะครับกดกระดิ่งนะครับเป็นกำลังใจให้แล้วก็คอยติดตามนะครับว่าสวนของผมจะเป็นยังไงต่อไปนะครับสำหรับคลิปนี้ลากันไปก่อนแต่เพียงเท่านี้นะครับผมขอบคุณมากนะครับผมสวัสดีครับ